สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะครับสู่เกม Chicken Gun Roaster Rally ยูฮู เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมไก่ยิงกันครับทุกคน โดยจะแบ่งเป็นสองทีมครับทุกคน ทีมเฮาก็จะเป็นประมาณสีฟ้า แต่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสีแดงครับทุกคน เอาเป็นว่าในเกมนี้ก็สิมีหลายด่านครับเพราะว่าจะเป็นด่านประเทศอียิปต์ด่านเมืองนะครับนับเป็น map ต่างๆที่เฮาสิสามารถเล่นได้ครับทุกคน เอาเป็นว่ามาเล่าเลยกันเลยดีกว่าไปกันเลย เอาละครับมาถึง map ของเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะฮะมันเริ่มกันเลยจ้ามาโอ้โหตอนนี้มีการยิงสนั่นกันหวั่นไหวนะฮะตอนนี้ จังหวะนี้นะครับ ลงไปห้องใต้ดินก่อนนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นประเทศอียิปต์ครับทุกคนมีห้องใต้ดินพร้อมครับทุกคน โอ้โห แต่เห็นได้ว่ามีฝาผนังติดเป็นอย่างมากครับทุกคนตอนนี้ ตอนนี้เฮานาเขาจะอยู่ประเทศอียิปต์ครับเพราะว่ามีซากปรัก ซากหักปรักพังเป็นอย่างมากอ้าวมันอยู่ไสวะ อ๋อ แสดงว่ามูเข้าอยู่ทางเทิงครับทุกคนโอ้โหเราลงมาทำอะไรข้างล่างนี้เจอแล้วใช่ไหมโอ้เพื่อนเรา เพื่อนเราเอง เอ้ยเอ้ยไปตามเรามาตามเราเกมาทุยโอเค แกจะพาเราไปไหนเนี่ย ไปฆ่ามันสิว่าถามได้โอเคทางไหนเพื่อนไปไป ทางไหนก็พาไปในที่เราเอาหายไปใช่ละโอ้โหเพื่อนเรานี่ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะฮะ จังหวะนี้ หาก่อนเอา เจอแล้วข้างบนมาพร้อม หาหมูเขาครับหาหมูเขาครับโอ้โหฟังนี้ฟังนี้เออ แฮ่แฮ่แฮ่ไม่เห็นก็แพ้ไปจ้า อุ้ยเอาไหมเอาไหมอืม มันร้ายนักนะ ใส่ละอยู่ใส่ละ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยโอ้โหมีการทำลายทรัพย์สินทางราชการทำลายไปหมดเลยทำลายให้หมดเลยโอ้โห แกกล้ามากนักนะที่ทำลายที่นี่เดี๋ยวหาก่อนนะจ๊ะ โอเคมันอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้เองนี่เออยิงมายิงกลับไม่โกงโอ้โหทำไมเราไม่ยิง กระสุนหมดหรือเปล่าโอ้โหถอยแป๊บเออถอยไม่ทันก็ตายซะเลยเฮ้ จัดการมันพวกเราจัดการมันโอ้โหทางนี้ทางนี้ ไปก่อนนะฮะตอนนี้ไม่มีอะไรจะมาพากเสียงนะฮะตอนนี้ จังหวะนี้ครับ ตอนนี้เวลาเขาเหลืออยู่ที่สองนาทีครับทุกคน อือหือเห็นหางไวๆนะฮะ มันอยู่ตรงไหนกันแน่วะ ส่วนมากไก่มันจะอยู่ลานกว้างครับเห็นแล้วเอ้ามันหายไปไหนเอ้ย โอ้โหมันหายวับไปกับตา ใช่ล่ะใช่ล่ะอันนี้หมูเฮาครับทุกคน มันอยู่ตรงไหนเพื่อน ทำการตามล่าหามัน เกมนี้ก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาพร้อมครับ ก็จะมีการปรึกษาหารือกันครับ ฟังข้อความนี้ครับเขาสามารถพิมพ์ได้ครับทุกคน เห็นว่า ตามล่ามัน แต่ละแต่ละมันอยู่ไหนล่ะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหปะทุปะทะปะทุพะนะ นี่นี่นี่เออโอ้ทำไมเราตายทุกครั้งเลย ตายด้านนั้นมาสู่ด้านนี้ครับทุกคน อย่างที่บอกนะครับนอกจากที่มีหลายด้านครับทุกคนที่จะให้เฮาแบบสามารถยิงศัตรูได้แบบมวนสุดครับ แต่จะเห็นในว่าด้านนี้มีรถถังแสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นพวกเก็บของขีปนาวุธอู้หูไป เดี๋ยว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 มันต้องแอบอยู่ตรงนี้นะฮะ มีหมองแอบมีหมองลบครับทุกคน เกมนี้ก็ถือว่าออกแบบสวยงามดีครับทุกคนเอฟเฟกต์สวย แล้วก็รายละเอียดของสิ่งก่อสร้างในเกมนี้ก็สวยครับทุกคน โอ้โห ฝั่งตรงนี้มันมาแล้ว เออ ยิงมัน ตอนนี้นะฮะสถานการณ์ทางการเมืองได้เริ่มแบบยังไงอะโอ้โห ตายเลย มา ปาดเครื่องบินบักหลายลำครับทุกคน เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ สถานการณ์กลางใจกลางเมืองตอนนี้เกิดการโกลาหลขึ้นแล้วนะฮะ เอาละเข้าไปในตรงนี้ก่อนนะฮะทุกคน ชิบชิบชิบทางเก่าที่เขาเคยมา นี่ครับเจอแล้ว เอาไปกินโอ้โหยักษ์โอ้โหแฮ่แฮ่แฮ่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมาให้ตุ้มซะดีๆโอ้โหไม่เอาเลยเด้อหนีหนีหนีระเบิดไรกูเอาเอามันนำมาบ่ นำมาบ่โอ้โหตามมาเหมือนเดิมนั่นแหละเอ้ยยิงเออ ช่วยแล้ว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 โอ้โห ทำยังไงดีเอาละครับ ตอนนี้เอาเอาแตกไป อ๋อแตกแล้วครับทุกคน เอาละครับจังหวะนี้ สถานการณ์การใจกลางเมืองครับเกิดการโกลาหลขึ้นแล้วครับตอนนี้มีผู้ลี้ภัยเป็นจำนวนหลายครับทุกคน ได้เข้ามาลี้ตามซอกอาคารบ้านเมืองครับ โอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวตอนนี้เข้ามาหลบอยู่ของป่าครับทุกคน ได้เห็นในว่าในอาคารนี้มีระเบิดหลากหลายมุมนะครับมีถังนี้ด้วยฮะ ถังดับเพลิงเอาละครับตอนนี้ ยังไม่เจอผู้ต้องสงสัยเลยนะฮะ ฝั่งสีแดงเป็นฝั่งตรงข้ามเขาครับเขาสามารถทำลายได้ครับทุกคนยิงมาเลยตอนนี้ โหมาทั้งสองฝั่งอือฮือ แกไม่เห็นข้างหลังงั้นหรือว่าฉันตามตูดแกมา หน่อยหน่อยเอาเป็นหมูเฮาหมูเฮา หน่อยไอตัวไหนมันเกรง ก็เด้งดึงไปเลยสิครับ เสียงเสียง อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไม่ให้กูยิงโอ้เขาคือตายตลอดมาทุกคน มาตานี่บ่พร้อมบ่พร้อมบ่พร้อมกันนี้ครับตอนนี้ แกฆ่าเพื่อนฉันใช่ไหมแกฆ่าเพื่อนฉันมานี่ไม้ฟันซะดีๆเฮ้ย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  ยิงมันเฮ้ย reload กระสุนไล่ตามเรามาติดๆนะฮะตอนนี้นี่ตาย อย่ามาลองดีกับฉันโอ้โห ไปใส่ดีเฮ้า เอาตาย จังหวะนี้ความเป็นความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือเราเองมา โอ้โห เออยังไม่ทันได้เดินก็ตายซะงั้นแง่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 ออดแอก็แพ้ไปจ้า หน่อยแกว่าใครแกว่าใครแกยิงเพื่อนฉันอย่างนั้นหรืออยู่ใดล่ะอยู่ใดล่ะ อยู่ใดล่ะอืมอืมอืม อย่าให้เจอนะ โอ้โหครับทุกคนเขาปล่อยเขาสามารถปล่อยระเบิดควันก็ได้ครับให้ศัตรูนี่มองไม่เห็นครับเจอแล้วเจอแล้วมันตรงนี้เองให้กูยิงตายจากบาดกันนะ ให้ยิงตายจากบาดกันนะ โอ้โหเลือดมัน โอ้โหลบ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  ปลาตกข่าวตัวนี้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดเอือตาย บ่ยอมแพ้บ่ยอมแพ้ ตามขามันให้ได้ครับทุกคนมันไปฟังนี้แหละนี่ ชีสินี้บ่มึงสินี้ไปไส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 นี่เฮ้ย ยิง นี่ให้ตายจากบ้านได้เถอะเอือ แกกล้ายิงเพื่อนฉันอย่างนั้นหรือฉันแอบซุ่มอยู่ด้านบน โอ้ยจังหวะนี้ จะออกไปยังไง เอาละครับตอนนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นแมปทะเลทรายครับทุกคน ยิงมันอือแหมปล่อยไข่ซะด้วยปล่อยไข่ซะด้วยก็ฉันไข่ดกโอ้โหไปไปไป นี่นี่ตายให้กูยิงตายจากบาดได้เถอะ ตอนนี้ครับ เวลาเขาตายปุ๊บเขาก็สามารถเกิดใหม่ได้ครับจนกว่าเวลาสิเบิดครับทุกคน ถึงสิแบบหมดเวลาครับ ตอนนี้เข้ามาหมองโกดังครับทุกคนเพื่อสิมีอย่างบางอย่างอยู่นี้เจอทันทีพูดยังไม่ได้ขาดคำ ยิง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 บ่เป็นทานเกาบ่ เอาละครับจังหวะนี้มาด้านหลังโกดัง เจอฝั่งนั้นโอ้โหมาปล่อยใส่ตัวเอง หลบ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 จังหวะนี้มีการหลบหลบนิดนึง โอ้โหจังหวะนี้ดูเดือดมาก ดูเดือดมากดูเดือดมากอือหือเออ ตาย เอาละครับตอนนี้เวลาเหลืออยู่ที่สิบห้าวินาทีเองครับทุกคน จังหวะนี้ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะมาดูกัน ตอนนี้ความเสียหายได้เริ่มคืบคลานเข้ามาหาตอนนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้มันลอยมันลอยข้างบน มันลอยเหรอโอ้โหมีการสไลด์ลงมาด้วย อะไร แหลก โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน ก็ไปได้อะไรกันบ้างครับสำหรับเกม Chicken Rooster Rudy นะครับเนาะเป็นเกมที่แบบม่วนอีหลีครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนั่นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมและเกม Chicken Run เฮ้ย Chicken Rooster Rudy ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย